กลับเข้าสู่รายการบ.บันดาลใจค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของ Women Variety นั่นเองค่ะวันนี้ค่ะเราพูดถึงเรื่องของผู้หญิงชอบดูดวงมาแล้วเอาใจผู้หญิงปิดท้ายปีแล้วกันนะคะนิตยานิตยสาร Forbes นะคะของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประจำทุกปีเขาจะมีการจัดอันดับผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลทั่วโลกมารวมกันหนึ่งร้อยอันดับนะคะมาดูซิว่าหนึ่งร้อยอันดับนี้เนี่ยมีใครอยู่บ้างที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลนะคะและอยู่ในใจคุณหรือเปล่าเขาบอกว่ามีคนไทยอยู่ด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาพูดถึง ท่านแรกเลยดีกว่านะคะท่านแรกค่ะเอาเป็นสิบอันดับแรกแล้วกันนะคะคือไอรีนนั่นเองค่ะไอรีนเนี่ยนะคะเป็น ซี อี โอ นะคะของบริษัท Kraft เคยทานไหมคะอย่างเนยแข็ง Kraft หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็น Kraft Food ค่ะก็เขาได้เป็นการโฟกัสเรื่องของอาหารสุขภาพมาตลอดเลยนะคะที่ทำงานมานะคะตั้งแต่สมัยฟิโตเลแล้วเขาก็เลยได้นะคะเป็นผู้หญิงที่ทำงานต่อเนื่องแล้วก็เอาจริงจังด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลค่ะอันดับที่เก้าค่ะก็จะเป็น Managing Director คนแรกของ ไอ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะคะคริสตินค่ะรากาเรตนั่นเองนะคะอายุห้าสิบห้าปีค่ะนะก็เป็นผู้หญิงที่ได้มาทำงานกองทุนเงินระหว่างประเทศที่เป็นเพศหญิงคนแรกก็ว่าได้นะคะส่วนอันดับที่แปดนะคะนี่เลยเราจะรู้จักและคุ้นหน้ากันคือมิเชลโอบามานั่นเองหรือว่าเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะคะก็ตอนนี้ก็อยู่ในวัยสี่สิบเจ็ดปีค่ะก็ได้รับการโหวตนะคะว่าเป็นผู้ที่มีความนิยมมากกว่าสามีอีกด้วยนะคะตอนที่เลือกตั้งคนอาจจะนิยมคุณโอบามาแต่พอหลังๆผ่านไปเนี่ยคนชอบคุณมิเชลมากกว่าอีกนะคะแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของของการพยายามลดความอ้วนให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนอเมริกานะคะอ่ะท่านต่อไปนะคะนี่เลยนี่สัญญาสัญญานั่นเองนะคะก็จะเป็นวัยหกสิบสี่ปีค่ะเป็นภรรยาของอดีตนายกอินเดียราจิฟคันธีนั่นเองนะคะลูกสาวของคุณอินทิราคันธีค่ะนะคะแล้วก็อันดับหกค่ะก็เป็น เมลิเมลินดานะคะคุณเมลินดาเกตค่ะวัยสี่สิบเจ็ดปีผู้ก่อตั้งมูลนิธิร่วมกับสามีนั่นคือคุณบิลเกตนั่นเองเป็นมหาเศรษฐีมากๆนะคะและขอบอกว่าคุณบิลเกตคุณบิลเกตเองเนี่ย ได้ทำงานแล้วก็ทำบุญมากขึ้นต้องบอกว่าเป็นเพราะภรรยา ภรรยาเป็นคนที่ชักจูงนะคะคุณบิลเกตเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าภรรยาเนี่ยทำให้ผมเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับการช่วยเหลือสังคมมากขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ให้เงินช่วยเหลือโครงการต่างๆกว่า สองจุดห้า พันล้านบาทต่อปีเยอะมากนะคะนะคะอันดับห้าค่ะเชลลี่เซเบิร์กนั่นเองค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะเป็น ซี โอ โอ ค่ะให้กับ Facebook ค่ะ ต้องนั่นมาร์คซักเกอร์เบิร์กนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะแต่นี่ก็คือเป็นผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเองก็จะเรียกร้องความ เท่าเทียมกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานด้วย ส่วนอันดับสี่นะคะอินดรานอยนะคะอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะก็เป็น Chief Executive ของ Pepsi and Co นั่นเองนะคะก็ผลักดันบริษัทน้ำอัดลมชื่อดังนะคะให้ขยายตลาดสู่อาหารสุขภาพแล้วก็น้ำผลไม้ด้วยแล้วก็อุปกรณ์กีฬาด้วยไม่น่าเชื่อนะคะเราจะเห็นอุปกรณ์กีฬาในชื่อของ Pepsi and Co ก็ได้นะอันดับสามค่ะเดลมานะคะเดลมาเรลซอฟนั่นเองวัย ห้าสิบห้า ปีค่ะในบทบาทของประธานาธิบดีคนแรกของประเทศบราซิลนั่นเองค่ะเป็นผู้หญิงแกร่งค่ะที่เคยร่วมกับกองกองโจรนะคะเพื่อต่อต้านเผด็จการในยุคโหยยุคก่อนมากเลยปี หกสิบ นู่นนะคะ อ่าอันดับสองค่ะ เพิ่งมาเมืองไทยไปแมปแมปนั่นเองคุณฮิลลารีคลินตันค่ะตอนนี้เธอก็เป็นอดีตของเออเธอเป็นถือว่าเป็นอดีตนะคะสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแล้วเดินทางมาเมืองไทยไม่ไม่นานมานี้เธอก็อายุ หกสิบสี่ ปีแล้วนะคะอันดับที่หนึ่งที่ได้ครองไปนะคะนี่เป็นของมาจากประเทศเยอรมนีค่ะก็เป็นนางแองเจล่าแมร์เคิลนั่นเองนะคะก็เป็นหญิงแกร่งจากเยอรมนีค่ะแล้วก็ทำให้กลุ่มยุโรปเนี่ยได้หลุดพ้นจากปัญหาการแก้การเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็บอกว่าบุคลิกของเธอเนี่ยทั้งความเย็นชาหรืออะไรต่างๆที่บางคนเขาก็พูดกันไปนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเนี่ยแข็งแกร่งแต่ใครจะไปรู้ว่าทุกเช้าเนี่ยเธอลุกขึ้นมาทำอาหารให้กับสามีตอนเช้าด้วยนะคะ ส่วนของคนไทยที่บอกว่าคนไทยติดอันดับด้วยนั่นก็ต้องยอมรับนะคะว่า นายกรัฐมนตรีของเรานั่นเองค่ะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะก็ติดอันดับไปด้วยอันดับที่ห้าสิบเก้าส่วนคนที่น่าสนใจอีกก็มีเลดี้กาก้ารู้จักไหมนี่ไงเลดี้กาก้านะคะเป็นส่งอิทธิพลจริงๆเรื่องของแฟชั่นและบทเพลงนะคะนี่ค่ะแล้วก็คุณองซานซุนจีนั่นเองนะคะก็เป็นสตรีที่แข็งแกร่งอีกคนหนึ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับด้วย นี่นี่คือนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเธอเป็นนายกคนแรกของประเทศไทยเราคนที่ ยี่สิบหก นะคะแต่ว่าติดอันดับ ห้าสิบเก้า ของ Forbes นั่นเองค่ะวันนี้ค่ะรายการของเราหมดเวลาแล้วเวลาผ่านไปเร็วมากเวลาเรามีเรื่องอะไรคุยกันเยอะๆนะคะยังคุยคุยกันได้ค่ะติดต่อผ่านมาได้นะคะเข้าไป Facebook ค่ะแล้วก็เป็นแฟนเพจนะคะของบ.บันดาลใจพิมพ์ขึ้นมาเลยแค่นี้ก็จะจะมีชื่อขึ้นมาแล้วค่ะแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะหรือว่าจะดูก็ได้ย้อนหลังก็ได้นะคะก็เดี๋ยวจะมีรีรันค่ะคืนนี้ด้วยแล้วก็มีวันเสาร์ด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นนี้ก็ได้ค่ะเข้ามาพูดคุยกัน ดับเบิลยู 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 นะคะ women forty plus dot com นะคะ slash แล้วก็เขียนว่า inspire co นั่นเองขึ้นอยู่หน้าจอให้เรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วกันขอบอกสัปดาห์หน้าเราจะเจอกับคุณหมอต้นคุณหมอต้นนะคุณหมอกฤษดานั่นเองนะคะถ้าจะมาทำอะไรนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันอาทิตย์หน้าเจอกันวันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ